ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ระหว่างการหาที่อยู่อาศัยซื้อบ้านซื้อโครงการนู้นโครงการนี้ต้องดูครับ บางทีนะครับ ทำสัญญากันเรียบร้อยไปถึงเวลาโอนโอนที่ไม่โอนบ้าน บางที่โอนบ้านไม่โอนที่ บางที่จ่ายแต่เงินแต่ไม่ยอมโอนเออ ปัญหาก็เลยเกิดครับวันนี้คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่องซื้อบ้านไม่โอนบ้านเชิญชมครับ
จะกินอะไรดีนะที่รักจ๊ะ ขอดูหน้าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสั่งอะไรดื่มสักหน่อย เอากาแฟดำๆมาที่หนึ่ง
โอ้โหที่รักขา
ฮะ
ที่รักนี่ไปเปลี่ยนทรงผมมาใหม่นี่ก็ดูดีเนอะแต่ไม่ดูดีกว่า เอาขอแรงบันดาลใจในการกินอาหารแบบเอาจิ้งจกหกแดดอะ ขอที่หนึ่ง
อ้าวนี่นี่นี่ดำทั้งสองกระป๋องเลยนะจะจีบก็ไปจีบที่อื่นเลยอย่ามาจีบหน้าร้านฉัน
จีบอะไรกันล่ะยายโอ้ที่รักขาตกลงไอ้ไอ้บ้านสวนสไตล์หรูในสวนสวยปาปัวนิวกินีของเราเนี่ยตกลงเรายกเลิกชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ชัดเจนพี่ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีอย่างที่ไหนจะโอนให้เฉพาะที่แต่ไม่โอนบ้านให้โอนแค่กระเสาต้นเดียวกับหน้าต่างบานเดียวเท่านั้นเองโอ้ลูกนี้พี่ไปซื้อบ้านกลางทุ่งนาแบบวังเวงวิลล่าดีกว่า
มันไม่ได้แหละครับไม่ได้เลยคุณจะไปไหนไม่ได้เลยก็ในเมื่อคุณเซ็นสัญญากับโครงการของผมไว้เรียบร้อยแล้วที่ผมโอนแต่ที่ให้ไม่โอนบ้านให้คุณเนี่ยมันมีวิธีแบบหลบเลี่ยงภาษีนิดหน่อยเท่านั้นเอง
โอ้ยจะได้ยังไงอย่างนี้คุณผิดสัญญานี่ไม่รู้แหละเอาเงินคืนมาเลย
ใช่แล้วเราต้องฟ้องกลับด้วยในฐานะที่ผมมีค่าใช้จ่ายในการหาบ้านเล็กบ้านน้อย
เฮ้ย
อ๋อบ้านหลังใหม่
เฮ้ยไม่ได้หรอกครับก็ในเมื่อคุณเป็นคนยกเลิกสัญญาเองยังไงยังไงอ่ะผมไม่ผิดอยู่แล้ว
โอ
เอ้ย้
ย
ยังไงก็ยกเลิกไปเลย
เลิกไม่ได้ยังไงก็คุณน่ะโอนไม่ครบนี่
เอ้ย โอ้ยผมโอนนะคุณแล้วโฉนดมันก็มีแล้วคุณอะไรเรื่องมันหนาเนี่ยฮะ
นี่ก็เมื่อมันไม่ครบคุณจะให้ผมไปอยู่บนยอดมะพร้าวแล้วไง
เอ้ย ไปปรึกษานี่เลยครับกรมที่ดินเลย
อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ต้องช่วยผมนะอาจารย์ต้องช่วยผม
เอาแล้วดี โอ้โหสบายดีโอ้โหมันหล่อขึ้นทุกวันเลย
สบายดีมากเลยครับอาจารย์ ครับ
เอาตามเรื่องของเราดีกว่า
เอาว่าไป
อาจารย์ครับมาซื้อที่โครงการของเราแล้วเนี่ยพอเราจะโอนให้เนี่ยจะมาบอกเลิกสัญญาเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่ะ โฉนดก็แบ่งแยกมาแล้ว
แบ่งมาแล้ว
แล้วจะโอนให้
เออ
แล้วจะมาเลิกสัญญาได้ไงโอ้
เลิกเนี่ย
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
เป๊ะ หัวหมอมาแวว โอ้ยน่ารักทุกคน
อาจารย์
เออเนี่ยนี่เขาซื้อเหรอ
เออ
คนซื้อ
เออติ๊กเขาโยนให้เลยไหมไม่เอาแล้ว
โอ้ยอาจารย์ครับเขาโอนให้ผมไม่ครบครับเขาโอนให้เฉพาะที่
ไม่ไง เอาแล้ว
จะให้ผมไปอยู่ในรูหรือไงบ้านไม่โอนให้อ่ะ
อ๋อซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
ใช่
โอนจากที่
เอาไปก่อน
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมาย
เย้ นี่ไงครับอาจารย์
เขาซื้อบ้านพร้อมที่ดินคุณโอนจากที่ดินคุณก็มีสัญญาสิครับเขาก็เลิกสัญญาได้
เอา
คำชวน ใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณ ติดต่อกลับมาที่นี่ครับ